สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมภ์ ลัคนากุมภ์ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของคุณในเดือนพฤศจิกา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ชาวกุมภ์ ลัคนากุมภ์เกิดตั้งแต่ สิบสาม กุมภาถึง สิบสี่ มีนานะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดเลยนะคะ เอ่อ อย่างที่หมอพูดทุกคลิปนะคะ เผื่อคนใหม่ๆเข้ามาดูการอ่านไพ่นะคะของหมอในด้านความรักเป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ หมอไม่ได้เจาะจงของคนใดคนหนึ่งเป็นพิเศษเนาะ บางทีมันอาจจะไม่ตรงกับคุณเลยนะคะ หรือตรงแค่บางส่วน ถ้าไม่ตรงแปลว่าไม่ถูกจริตนะคะ ขอให้คุณผ่านข้ามไปนะคะ ไม่ต้องคอมเมนต์ว่านะคะ อ่า หมอพูดอยู่ตลอดนะคะ เพราะเป็นดวงโดยรวมเนาะ นะคะ และถ้าใครดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ ไปปรับเปลี่ยนในความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นก็ดูนะคะ จะได้ประโยชน์มากกว่านะคะ แล้วก็การอ่านไพ่เป็นการอ่านสลับกันนะคะ ก็คือถ้าคุณไม่มีพฤติกรรมที่หมอบอกก็จะเป็นคนรักของคุณนะคะ หมอจะดูเกี่ยวกับคนรักที่มีคู่กัน มีปัญหาเรื่องความรัก และคนรักที่เป็นคนโสดนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน และสุดท้ายจะดูโชคลาภให้นะคะ โชคลาภงวดหนึ่งพฤศจิกาหกสามกับสิบหกพฤศจิกาหกสามนะคะ โอเคนะคะ คิงถือดาบนะคะ คุณอาจจะคุยกับคนธาตุเดียวกับคุณนะคะ ตุลกุมเมถุนก็คือธาตุลมนะคะ อ่า ควีนถือถ้วยนี่ธาตุน้ำนะคะ กรกฎมีนพิจิก ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ดินก็มานะคะ อืม ดินก็กันพฤษภมังกรนะคะ อันที่จริงคุณคุยกับใครก็ได้นะคะ ตกตำแหน่ง อ่า หนึ่งเหรียญเป็นไพ่เจ้าชะตานะคะ ชาวราศีกุมภ์ ลัคนากุมมีโชคนะคะ คุณดูนะคะ โชคลาภของคุณมีเลขสามนะคะ มีเลขเจ็ด อ่าฮะ และเลขหนึ่งนะคะ หรือเลขศูนย์นะคะ และที่โดดเด่นเป็นเลขที่รถคุณนะคะ อืม ความรักนะคะ หมอบอกว่าเป็นสามเหรียญนะคะ ความรักตอนนี้นะคะ หมอว่ามีคนที่ นะคะ เริ่มเบื่อที่ผ่านมาหมอว่านะคะ ไนท์ถือไม้เท้านะคะ ความรักมันไม่ action หรือเปล่าคะ แล้วมัน มันไม่ได้ดั่งใจนะคะ ที่ผ่านมารู้สึกเบื่อหน่าย ไม่ได้ดั่งใจแปลว่าคุณรักเขามากกว่าเขารักคุณ หรือเขารักคุณมากกว่าคุณรักเขา หรือมีบางอย่างที่คุณไม่พอใจไม่ได้ดั่งใจของคุณนะคะ หรือถ้าคุณคิดว่าคุณพอใจเขาทุกอย่างแสดงว่าเขานะคะ เป็นการอ่านสลับกัน ตกตำแหน่งของปัญหาควีนถือถ้วยนะคะ ความรักนี้นะคะ มีคนที่ควีนถือถ้วยนะคะ ถ้วยตรงนี้นะคะ ไปอ่านประวัตินะคะ เป็นถ้วยพิธีกรรม นะคะ ที่เขาใช้พิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นการขอพร เป็นการอธิษฐานเกี่ยวกับความรักให้ดีขึ้นก็ได้นะคะ ถ้าใครอยากมีโชคลาภก็ต้องทำงานถูกไหมคะ โชคลาภแปลว่าได้รับโอกาสดีนะคะ มีการงานที่ดี ความรักที่ดี นี่ก็ถือเป็นโชคลาภอย่างหนึ่งนะคะ แต่ถ้าอะไรที่ไม่ดีเราก็มาดูตัวที่มาดูตัวเราตัวเรานะคะ แล้วก็ถ้าเราดีแล้วทำอะไรพยายามแล้วก็ลองมองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราอาจจะไม่รู้ก็ได้นะคะ ลองดูนะคะ อธิษฐานขอพรสร้างบุญสร้างกุศลให้ตัวเองนะคะ ห้าถ้วยนะคะ เป็นความรักที่ตัดไม่ขาด เป็นความรักที่อาลัยอาวรณ์สิ่งที่ผิดพลาดมานะคะ การคิดถึงเรื่องเก่าๆ สิ่งเก่าๆที่ผิดพลาดนะคะ มันก็เป็น สิ่งดีบางอย่างเพื่อให้เราได้รู้ว่าเป็นบทเรียนว่าเราควรทำอะไรไม่ควรทำอะไร อนาคตจะได้ดีขึ้นถูกไหมคะ แต่ถ้าเราก้มมองแต่สิ่งที่ผิดพลาดไม่มองสิ่งใหม่ๆเลยนะคะ มันจะวนเวียนแต่ซ้ำๆซากๆนะคะ พลังงานใหม่ๆจะไม่เกิดกับเรานะคะ ชาวกุม มันจะมีแต่เรื่องซ้ำซากนะคะ เก้าไม้เท้าแปลว่าความรักที่เหนื่อยนะคะ เจ็บปวดเสียใจนะคะ รักที่ทุกข์ใจแต่ยึดมั่นถือมั่นถือไว้ในสิ่งที่เราหวงแหนเป็นความรัก คิงถือดาบนะคะ คืออยู่ในสถานการณ์ที่ มึนตึงใส่กันก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์มีอีโก้ต่อการมึนตึงไม่ง้อกัน นะคะ ปกติลักษณะของคนราศีกุมนะคะธาตุลมนะคะ เขาจะเป็นคนที่ปรับตัวเข้ากับใครก็ได้นะคะ แต่ว่ามีบางอย่างที่เขาอาจจะไม่ ไม่ใช่ทุกคนนะแต่ส่วนใหญ่มาว่าอาจจะไม่หวาน แต่เขาจะเป็นคนตรงไปตรงมานะคะ อืมนะคะ แก้ไขปัญหาคือการคืนดีกันปรับความเข้าใจกันนั่นเองค่ะ คุณยังได้คืนดีกันนะคะ สิ่งใดที่ผิดพลาดก็เรียนรู้ประสบการณ์นะคะ เอาใจใส่กันมากขึ้น เจ็ดเหรียญนะคะ เจ็ดเป็นดาวเสาร์นะคะ ดาวเหนื่อยนะคะ เหมือนคนนี้ที่เขากวาด กวาดเหรียญนะคะ ที่เหรียญแปลว่าสิ่งใดที่เขานะคะทำมาเยอะแล้วนะคะ เขานับอยู่นะคะ ว่าเขาลงทุนลงแรงหัวใจความรักที่ผ่านมาเป็นไง ตอนนี้กำลังคิดทบทวนนะคะ ด้วยเหตุผลนะคะ ว่าจะเอายังไงในความสัมพันธ์ อ่านะคะ ขอไพ่ clarify ดีกว่านะคะ ขอดูความรักชาวกุมลัคนากุมนะคะ เบื่ออะไรคะ ไม่ได้ดังใจอะไร นะคะ คุณหรือเปล่านะคะ หรือเป็นคนรักของคุณนะคะ ขอ clarify สี่ถ้วยนะคะ หกไม้เท้า นะคะ นายวาน นะคะ ก็คือความรักความสัมพันธ์นี้ มันเบื่อมันอาจจะไม่มีเวลาให้กันหรือเปล่าคะ บางคนทำแต่งานหรือเปล่าหกไม้เท้าแปลว่าเดิน ความสัมพันธ์ที่ช้าก็ได้ทำงานอีกคนนึงก็เหมือนอยาก action นะคะ แต่อีกคนนึงทำแต่งานหรือเปล่าไม่ใส่ใจกันนะคะ อืม ขอไพ่เพิ่มนะคะ หรือไม่ได้ดังใจแหละ ตกตำแหน่งปัญหาควีนถือถ้วยนะคะ ควีนถือถ้วยนะคะ The Death นะคะ ปัญหาอะไรก็ตามหมอว่ามันจะจบไปนะคะ ด้วยการเคลียร์กัน ด้วยการหันหน้ามาคุยกันนะคะ อ่านะคะ เด็กถือถ้วยนะคะ การแก้ไขปัญหาหมอว่าถามว่าคุณยังคิดถึงกัน คุณยังรักกันไหมรักกัน แต่ความรักมันยังไม่ มันยังไม่มั่นคงพอนะคะ ถ้าเรารักกันนะคะ เราจะจับมือกันให้แน่นนะคะ อย่ามีอีโก้ต่อกัน อย่าคิด อย่ามีทิฐิ อย่าคิดว่าเออฉันก็ถูก เธอก็ถูกนะคะ แล้วเธอต้องง้อก่อน ฉันต้องง้อก่อนไม่ใช่นะคะ มันเป็นความรักที่เรารักกันนะคะหมอว่าหันหน้าเข้าหากันดีกว่านะคะ มันยังไงยังไปด้วยกันยังมีคนที่คิดถึงกันอยู่นะคะ แต่ว่ามันแค่สถานการณ์ที่มันเปราะบางเท่านั้นเองนะคะ ขอหนึ่งใบให้เจ็ดเหรียญ นะเจ็ดเหรียญเป็นเก้าไม้เท้านะคะหมอขอไว้ตรงนี้ขออีกหนึ่งใบนะคะ ให้เจ็ดเหรียญ อ่า ไนท์ถือเหรียญนะคะ อืม ความรักนี้นะคะ แน่แน่นอนละค่ะว่ามีคนที่นะคะ เริ่มไม่รู้สิทำไมรู้สึกว่าอยากรักตัวเองมากขึ้น ที่ผ่านมาเหมือนเหนื่อยเหมือนเบื่อทำอะไรมาเยอะหรือเปล่าคะ หรือความรักมันไม่เติมเต็มค่ะแต่เก้าทุกใบนี้ก็คือมันไม่เต็มสิบนะคะ แต่อยากหมออยากบอกว่าไม่มีใครนะคะ เติมเต็มให้เราได้หมดนะคะ เราต้องหาสิ่งที่เติมเต็มก็คือทำอะไรอดิเรกนะคะ หรือดูทีวีหรือไปเรียนอะไรเพิ่มเติมนะคะ การรักตัวเองเป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่ว่าเมื่อเรารักกัน นะคะ เราต้องหันหน้านะคะ มาคุยกันมาเคลียร์กันนะคะ แต่แต่ว่าชาวราศีกุมบางคนนะคะ เริ่มอยากที่จะหรือก็คู่ของคุณก็ได้นะคะ คุณไปสลับกันเอง เขาเริ่มจะรักตัวเองนะคะ เริ่มที่จะมองหา เริ่มที่จะเรียนรู้ เข้าใจตัวเองมากขึ้นนะคะ หมอมองแบบนี้มากกว่านะคะ อืม หมอขออนุญาตเก็บไพ่ นะคะ ขอดูนะคะ ความคิดคนรักของชาวกุมลัคนากุมเขาคิดยังไงกับชาวกุมลัคนากุม คนรักชาว ของชาวกุมนะคะ คิดยังไงกับชาวกุมลัคนากุม คุณนึกถึงคนรักของคุณนะคะ อ่านะคะ เพรวานนะคะ เด็กถือไม้เท้า นายถือเหรียญค่ะธาตุดินกันผสมมังกรอันนี้ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เดมพาเลอร์อ่าเดมเพรสนะคะ เก้าเหรียญ สิบเหรียญ อ่าฮะ Nine of Swords นะคะเก้าดาบเก้าเหรียญ สี่ ดาบ เด็กถือถ้วย The World แปดไม้เท้า Wheel of Fortune นะ ขออีกหนึ่งใบ อ่า เด็กนะ มีแต่ไพ่เด็กออกมาหมดเลยนะคะ หมอมองแบบนี้มากกว่าบางคู่อยู่ต่างประเทศอยู่ต่างชาติคนไกลนะคะ บางคู่นะคะ ไม่ได้อยู่ต่างประเทศต่างชาติไกลแล้วค่ะ อยู่บ้านเดียวกันแต่ใจเริ่มออกห่างนะคะ มันเหมือนคนรักชาวกุมอาจจะคิดว่าเราเริ่มรู้สึกรักตัวเองมากขึ้น มันเริ่มรู้สึกความรักมันไม่เติมเต็มให้หรือเปล่าคะ อืม ต้องบอกรักฉันตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ถูกไหมคะ แต่หมอมองว่านะคะ เติมความหวานให้กันบ้างนะคะ อย่าให้รู้สึกว่ามันขาดหายไปนะคะ สิ่งนั้นเนาะ เพราะว่ามันมีอะไรคะ เพราะไม่ไนท์ถือเหรียญนะคะ ไนท์ถือเหรียญแปลว่าความสัมพันธ์มันเริ่มนิ่ง มันเริ่ม อ่า ไม่หวานนะคะ มันเริ่มจืดจางนะคะ ห่างเหินกันไป หรือต่างคนต่างนิ่งมากกว่า คนรักชาวกุมลัคนากุมอาจจะคิดว่ามันเริ่มรู้สึกบอบบางนะคะ เหมือนเด็กนะคะ ไพ่เพจนี้ความรู้สึกบอบบางนะคะ ไม่ว่าจะคบกันนานแค่ไหน แต่ความรู้สึกมันก็เป็นอย่างนี้นะคะ ค่ะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อชาวกุมนะคะ คนรัก เขาเริ่มรู้สึกว่าอาจจะเป็นที่ชาวกุมก็ได้ที่รู้สึก มีกำแพงนะคะ หรือไม่ล็อกใจก็ได้ค่ะ ที่ไม่อาจเข้าถึงได้นะคะ ความรู้สึก มันเหมือนสื่อกันไม่ได้นะคะ มันไม่เปิดใจคุยหรือเปล่าคะ หรือเริ่มรักตัวเองนะคะ หรืออยู่มุมของตัวเองก็ได้นะคะ ไม่คุยกัน นะคะ Wheel of Fortune นะคะ อยากให้ทุกอย่างนะคะ หมุนไปเรื่อยๆนะคะ มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้น อยากให้ดีๆนะคะ อยากให้มีแต่ความรักความเข้าใจนะคะ บางคนอธิษฐานขอพรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ความรักมันที่หมอบอกค่ะ เริ่มนิ่งนะคะ อยากให้ action กันมากกว่านี้นะคะ อันนี้ในความคิดนะคะ อยากมีการติดต่อสื่อสาร อะไรประมาณนั้นนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เหมือนโดดเดี่ยว เหมือน เหมือนความรักที่ ต่างคนต่างทำนะคะ หรือเขาคิดว่าชาวกุมลัคนากุมเริ่มรักตัวเองนะคะ อยู่กับตัวเองมากหรือเปล่า หรือตัวเขาก็ได้นะคะ ที่เขาเริ่มรู้สึกเขาเหงาอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ Nine of Swords นะคะ มีความวิตกกังวลความเครียดนะคะ อยู่ในในตัวนะคะ คิดเยอะคิดมากนะคะ อืม ค่ะ งั้นหมอขอดูเพิ่มเติมให้นะคะ อ่า คนรักชาวกุมนะคะ อ่า ขอดูว่าชาวกุมลัคนากุมอยาก ให้คนรักนะคะ ทำยังไงให้นะคะ อ่า ในมุมมองของชาวกุมบ้าง ชาวกุมลัคนากุมนะคะ เขาอยากบอกอะไรคนรักบ้างค่ะ อืม Three of Pentacles นะคะ คือการมาคุยมาเคลียร์กันหรือเปล่านะคะ ใช่บล็อกกันไปหรือเปล่าคะอยากคุยอยากเคลียร์อยากปรับความเข้าใจเหรอ นะคะ The Moon นะคะมันรู้สึกสับสนนะคะช่วงนี้ชาวกุมอาจจะสับสน คิดเยอะคิดมากนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะไรประมาณนี้หรือเปล่าคะ อ่า ความรู้สึกนะคะเขาคิดว่าตอนนี้นิ่งไปเฉยไปอยากอยู่คนเดียวหรือเปล่าคะ หรือว่ายังไง นะคะ สามถ้วยนะคะ ตอนนี้ชาวกุมรู้สึกว่าคนรักกำลังมีคนอื่นหรือเปล่าคะ คบใครแอบคบใครแอบคุยกับใครความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ The Fool นะคะแปลว่าห่างกันออกไปนะคะ บางคนอยากกลับมาคืนดีกับแฟนนะคะไนท์ถือถ้วย นะคะ The Empress นะคะ ยังไงเขาคิดว่านะคะอยากบอกว่า ยังไงชาวกุมคิดว่าคนรักของเขาก็เป็น The Empress ของเขานะคะสิ่งใดที่ผิดพลาดนะคะก็อยากอาจจะอยากขอโอกาสนะคะ บางคนบล็อกกันไปก็อยากมาปรับความเข้าใจมาคุยมาเคลียร์กันนะคะ อืมหรือว่าชาวกุมอาจจะคิดว่า ชาวกุมรักตัวเองนะคะฉันก็เป็น The Empress อย่างเงี้ยนะคะถ้าไม่เคลียร์นะคะถ้า ไม่ชัดเจนฉันก็จะหันกลับมารักตัวเองก็ได้นะคะ ฉันก็มีความสุขกับตัวเองก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะ อ่าฮะ ถ้ามีการบล็อกกันไปนะคะอยากกลับมาคุยนะคะหมอว่าอยากกลับมาเคลียร์ซะมากกว่าคำพูดความคิดนะคะ อืมทีนี้หมอขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ให้นะคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ชาวกุมลัคนากุมกับคนรักจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่ใบแรกนะคะไพ่ของคนนิ่งนะคะ สี่ดาบคือนิ่งนะคะ High Priestess นะคะมี มีความรู้สึกอะไรที่อยู่ในใจที่บอกไม่หมดก็ได้นะคะหรือมีอะไรที่ นอกใจกันหรือเปล่าคะมีกิ๊กมีความรักที่เป็นความลับหรือเปล่าไม่เปิดเผย นะคะ จัติกนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะจะเป็นยังไง The Devil นะคะ โอ้แน่นอนนะคะว่ามีมีคนที่แอบมี ความรักนะคะที่มากกว่าสองคนนะคะแอบมีกิ๊กแอบมีความสัมพันธ์ลับๆกับคนอื่นนะคะ Magician King of Cups นะคะ ค่ะห้าเหรียญมีคนที่เหงานะคะไม่ได้ดังใจน้อยเนื้อต่ำใจรู้สึกหนาวเหน็บ เหมือนอยู่คนเดียวนะคะในโลกใบนี้ก็ว่าได้นะคะตอนนี้ความรู้สึกชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ รู้สึกถูกนอกใจ อ่า รู้สึกว่ามีคนที่ให้มากกว่านะคะให้เงินให้ทองให้ความรักให้เวลาให้เอาใจใส่ นะคะเป็นผู้เสียสละก็ได้นะคะ เจ็บปวดนะคะสิบดาบนะคะ สามเหรียญ The Fool อ่านะคะหนึ่งถ้วย หมอมองแบบนี้นะคะแนวโน้มความสัมพันธ์ไม่ใช่ทุกคนนะคะหมอว่า คุณจะรู้สึกสับสนนะคะรู้สึกอยากอยู่เฉยๆก็ได้นะความสัมพันธ์จะนิ่งไปคุณจะรู้สึกพอแล้วอยากอยู่คนเดียวอยากนิ่งอยากเงียบอยากจะรักตัวเองอยากเป็นอิสระนะคะไม่อยากยุ่งไม่อยากเกี่ยวนะคะอยากไปท่องโลกนะคะที่มัน อาจจะดีกว่านี้หรือเปล่าบางคนคิดนะคะเพราะว่าอยู่ตรงนี้ฉันรู้สึกหนาวเหน็บเหงาหงอยเศร้าสร้อยจังเลยทั้งรักทั้งเจ็บนะคะทั้งทุกข์ไปในตัวนะคะคนรักที่อาจจะมีการนอกใจกันหรือเปล่านะคะแอบคบแอบคุยกับคนอื่นนะคะ ประมาณนี้นะคะ อืม โอเคงั้นหมอถามต่อนะคะ แล้วจะจบยังไงคะความรักชาวกุมลัคนากุมกับคนรักขอไพ่อีกสามใบแล้วกัน นะคะสองเหรียญ สี่ดาบ The Death นะคะบางคนจบนะคะสิบดาบนะคะ The Death พวกนี้จบนะคะ เจ็บปวดนะคะโดนแทงข้างหลังนะคะเจ็บ แต่จบนะคะรักตัวเองนะคะชาวราศีกุมบางคนอยากอยู่เงียบๆนิ่งๆ ไม่อยากคุยไม่อยากเคลียร์อะไรทั้งสิ้นหมอว่านะคะคุณเหน็บหนาวคุณเหนื่อยมาพอแล้วนะคะ อืมคุณเป็นผู้ให้มาเยอะแล้วก็ได้นะคะไม่อยากคุยไม่อยากเคลียร์คุณอยากที่จะนิ่งไปมากกว่า นะคะบางคู่จบนะคะอยากอยู่เฉยๆนะคะชาวกุมตอนนี้อยากพัก นะคะอยากพักเบรกพักใจนะคะรักตัวเอง คนโสดนะคะ คนโสดหมายถึงคนที่ยังไม่มีความรักนะคะยังไม่ได้เจอใครหรือคุณไปเจอใครความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ถือว่าโสดนะคะ แน่นอนล่ะคนโสดยังนึกถึงสิ่งเก่าๆที่ผิดพลาดนะคะยังนึกถึงเรื่องเก่าๆสิ่งเก่าๆอยู่เลย ความรักมันไม่ได้ดั่งใจถ้าใครไปเจอหมอว่าอนาคตคุณจะเจอคนใหม่นะคะหนึ่งเหรียญที่จับต้องได้ฐานะดีก็ได้นะคะ สองถ้วยรู้สึกดีๆต่อกันนะคะ เจอกันทางโลกออนไลน์ทางสายงานนะคะ ขอดูนะคะความโสด หรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะคนโสดจะเป็นยังไงนะคะจะพัฒนาได้ไหมนะคะ อ่านะคะ Queen of Swords นะคะ สี่ไม้เท้า แปดไม้เท้า สามเหรียญ เด็กถือไม้เท้า ค่ะ Four of Pentacles สี่เหรียญหกไม้เท้า The Empress อ่า คนโสดมีโอกาสที่เจอคนที่อายุมากกว่าเราหรืออายุต่างต่างกันนะคะเขาเป็นยังไงก็คือเดิมเป็น The Empress นะคะเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงที่ที่ดีนะคะ เป็นผู้หญิงที่ใช่นะคะ เป็นที่หญิงที่โปรไฟล์ดีอาจจะฐานะดีการเงินดีหาเงินเก่งหรือหน้าตาดีต้องมีอะไรที่ดีนะคะแต่ว่า คุยกันแต่ความสัมพันธ์มันมันยังไม่ไปถึงไหนนะคะ ดูให้ดีนะคะ บางทีเขาอาจจะมีเจ้าของแล้วนะคะ ตกตำแหน่งปัญหาเป็นควีนถือถ้วยนะคะ ควีนถือถ้วยส่วนใหญ่เป็นคนที่มีเจ้าของนะคะเขาถึงไม่ชัดเจนนะคุณ หรือเขายังคาราคาซังอะไรกับใครอยู่ก็ได้นะคะ บางคนกลัวนะคะ ความรักไม่อยากมีแล้วนะคะ เหนื่อย ตอนนี้นะคะ อยากตึงอยู่กับคนเดียว ตึงอยู่สิ่งเดียวคนเดียวไม่อยากทำอะไรนะคะ อยากอยู่นิ่งๆ ไม่อยากเปิดใจให้ใคร แต่จะมีคนเข้ามานะคะ ลองลองคุยเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะคะ นานๆไปนะคะ ถ้าใช่ก็จะชัดเจนไปเรื่อยๆ แต่ถ้าไม่ใช่นะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมบางคุณนะคะ กลัวเข็ดนะคะ อยากอยู่คนเดียวมากกว่า อืม ยังไม่โดดเด่นเท่าไหร่นะคะ ขอดูโชคลาภนะคะ โชคลาภนะคะ Five of Cups ห้าถ้วย อ่า The Chariot นะคะ Chariot นี้ก็คือเลขทะเบียนรถคุณนะคะลองลองดูเลขทะเบียนรถคุณนะคะ หนึ่งเหรียญ คุณมีโชคนะคะ ลองดูนะคะ เด็กถือไม้เท้า ขออีกหนึ่งใบ อ่า ไนท์ถือเหรียญนะคะ เอ่อ นะคะ ที่มินเห็นจากไพ่พื้นดวงนะคะ คุณเอาไปจับไปตัดเอานะคะ มีสาม มีหนึ่ง มีเจ็ดนะคะ มีศูนย์ มีเลขทะเบียนรถคุณนะคะ ชาวราศีกุมและลัคนากุมนะคะ ลองเอาไปจับไปตัดเอานะคะ คุณมีมีโอกาสมีโชคลาภนะคะ แต่ไม่ได้แปลว่าอย่างนี้คุณก็ทุ่มมากนะคะ <laughs> เพราะว่ามันเป็นดวงโดยรวมนะคะ เล่นพออ่าให้แบบพอได้ลุ้นนะคะ เพราะไม่มีใครรวยจากการเล่นหวยนะคะ ซื้อลอตเตอรี่นะคะ อืม หมอขออนุญาตเก็บไพ่นะคะ ทีนี้หมอขอไพ่แนะนำนะคะ สุดท้ายละ ขอไพ่แนะนำให้ความรักชาวกุมลัคนากุม ไพ่พระนะคะ คนเรานะคะ มันต้องมีความเมตตาต่อกัน ความรักคือความเมตตา เอาใจใส่ดูแลกันนะคะ แล้วก็มีศีลเสมอกันนะคะ ศีลข้อสามอย่าบกพร่องนะคะ ไม่ได้แปลว่าศีลข้ออื่นอื่นต้องบกพร่องนะคะ คนเราต้องมีศีลข้อห้าค่ะ ศีลแปลว่าปกตินะคะ อ่า แต่ศีลข้อสามคือศีลข้อกาเมที่จะทำให้ครองรักกันนะคะ ไม่ผิดศีล ไม่นอกใจกันนะคะ Chariot ความรักมันก็เหมือนหยินและหยางละค่ะ แต่ว่าคนเรานะคะ อยู่ได้ด้วยความต่างนะคะ ไม่ว่าอายุจะต่างกัน การศึกษาต่างกัน หน้าที่ต่างกัน ฐานะต่างกัน หรือแม้แต่ความคิดเห็นต่างกัน แต่เราสามารถจูนเข้าหากันได้ค่ะ แต่มันอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะ แต่ทำให้เราเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ คนเราหมอถึงบอกว่าอยู่ได้ด้วยความต่างและเมตตาให้อภัยกันนะคะ แล้วก็ศีลเสมอกัน เห็นไหมคะ หกถ้วย คุณยังได้คืนดีกลับมาคืนดีกันนะคะ ชาวกุมลัคนากุม อ่า สเตนนะคะ สิบถ้วยโอ้ คืออย่างนี้นะคะ ชาวกุมลัคนากุมถึงไพ่คุณจะอ่านมายังไงก็ไม่เป็นไรนะคะไพ่แนะนำตอนจบนะสรุปสรุปมาดีมากเลยค่ะ หมอมองว่าเป็น soulmate กันนะคะมีทั้งสิบ สิบถ้วย นะคะคนที่คุณคบคนที่คุณอยู่ด้วยนะคะที่ คุณอาจจะมีปัญหากันบ้างทุกคนไม่ perfect นะคะมีทั้งข้อดีและข้อเสียมีสิ่งที่ผิดพลาดมานะคะ สิบถ้วยนะคะหกถ้วยพวกนี้นะคะไพ่พื้นดวงก็มีสองถ้วยนะคะ Strength นะคะ Chariot นะคะ คุณจะได้พบนะคะได้ความรักนะคะที่คุณคบ คบหาหรือคุณอยู่ด้วยนะคะ จะได้มั่นหมายหรือแต่งงานนะคะจะได้เข้าใจกันมากขึ้นมันเป็นคู่ soulmate ของคุณนะคะคนที่คุณคบคนที่คุณอยู่ด้วยนะคะ แต่ถ้าคนโสดนะคะมาว่าคุณจะได้คู่ต่างชาติคนที่จะได้คู่ศีลเสมอกันคู่ที่แตกต่างกันทางด้านวัฒนธรรมอายุการศึกษาฐานะนะคะแต่ว่าหมอถึงบอกนะอยู่ได้ด้วยความต่างคนเรารักกันนะคะไม่จำเป็นต้องเหมือนกันทุกอย่างหรอกค่ะ เนาะคุณจะได้ถ้าใครที่มีปัญหาทะเลาะกันนะคะก็จะได้กลับมาคืนดีกันเป็นครอบครัวมีความสุขค่ะ ดูสิคะ Strength แปลว่าการกลับมาคืนดีคุณจะได้หัวใจของคุณนะคะ หัวใจแฟนของคุณเนาะอ่าแม้แต่มังกรนะคะเห็นไหม เขายังเชื่องเลยค่ะ ความรักคือการเอาใจใส่คือการดูแลนะคะ โอเคค่ะ ขอขอบคุณชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะดูดวงส่วนตัวใต้ลิงก์นะคะขอให้คุณมีความสุขมีร่ำรวยเงินทองนะคะได้พบเจอความรักในสิ่งที่ดีงามนะคะ ดูดวงส่วนตัวใต้ลิงก์มีไอดีไลน์ค่าครูที่หมอทิ้งไว้อย่างละเอียดนะคะ ช่วยกด subscribe และกดติดตามเป็นกำลังใจให้หมอมินด้วยค่ะสวัสดีค่ะ